สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ของวันที่ 31 พฤษภานะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณนะคะ อาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ ก่อนมาดูของวันที่ 31 นะคะ มาดูของงวดวันที่ 29 พฤษภาก่อนเนาะ มาดูเลยนะคะ งวดนี้ก็ผิดนะคะ แต่ถูกก็คือตัวเดียวก็คือเลขวิ่งนะคะ เพราะว่าที่แอดงวดที่แล้วแต่แอดไม่ได้ให้3ตัวนะคะ เพราะว่ามันเลขมันสเปะสปะ แอดก็เลยว่าให้ไปมันเปอร์เซ็นต์ถูก3ตัวยากนะคะ แล้วก็เลขมันเยอะ เลขมันเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้เราสรุปยากขึ้นนะคะแอดก็เลยไม่สรุปให้3ตัวเนาะ แต่แอดจับ <laughs> โทษนะคะ แอดจับได้แค่5ที่เด่นนะคะ 5รู้สึกมันจะชน1 3 4 7แล้วก็5เนี่ยค่ะ แต่แอดชอบเลข5แอดก็เลยจับเลข5มาให้วิ่งบนล่างนะคะ อ่ะ ก็มันออกเลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ บนมันออก54นะคะ เข้าเนี่ย พอมันหลุดจากตรงนี้มันก็มา5มาเข้าล่าง หลุดจากบนเข้าล่าง ส่วนบนนะคะมันออก19ไม่เข้านะคะ หลุดหมดเลย อันนี้ผิด ล่างยังมีเลข5มั้งเนาะ แต่ไม่ใช่หลักร้อย เป็นเลข4ที่เป็นหลักร้อยนะคะ เนี่ยเนาะ ถ้าเกิดมี194เนาะ มันออก419เนาะ ก็อาจจะถูกโต๊ดนะคะ แต่ว่าใครจะไปงมเนาะ อย่างเงี้ยเนาะ มันก็ยากนะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้เลยนะคะ งวดนี้โชคดีหน่อย แอดชนได้แค่3ตัวนะคะ งวดนี้ล่างเนาะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ชนเยอะกว่าด้วยนะคะ งวดนี้ แอดว่างวดนี้น่าจะมีสิทธิ์มานะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ39 30แล้วก็31 49 40แล้วก็41 59 50 51 งวดนี้นะคะ เน้นหลักหน่วยเลยนะคะ เน้นมากที่สุดก็คือเลข1นะคะ ถ้าวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้แอดแนะนำให้วิ่งเลข1นะคะ ล่าง รองก็คือ0นะคะ แต่ว่าแอดได้เด่นตัวเดียวจริงๆงวดนี้ก็คือเลขล่างนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้ก่อนนะ เน้นนะคะ หลักสิบ หลักสิบชนกัน ตัวแรกเลยแอดให้51เพราะเด่นเลข5กับเลข1มากที่สุด รองลงมาก็เป็น รองก็คือเลข4เลข4นะคะ41แล้วก็31มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอดกำลังลังเลอยู่ก็คือ61นะคะตัวรองนะคะ61 ใส่ผิด ใส่ผิด สี อ๋อโทษไม่เอาแล้วค่ะ61เอาแค่นี้ละค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไอ้ขยายให้เนาะ เน้น1เลยนะคะล่าง0ใครก็จะเอาก็ได้นะคะตัวรอง ถ้า0 0มา ถ้าลองแล้วก็50อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อ่ะมาดูบนนะคะ บน 9012แล้วก็567บน567 67 3 4 5 5 6 7เดี๋ยวจะให้นะคะ95 96 97 05 06 07 15 16 17 25 26 27 เน้นหลักหน่วยที่เป็นเลข เน้นหลักหน่วยที่เป็นเลข5กับเลข7นะคะงวดนี้ มันเด่นหลัก10เดี๋ยวแอดดูหลัก10ก่อนนะ แอดดูหลัก10 0 1 2หลัก10นะคะมันเด่นที่0 1 2อันนี้ตัวรองนะคะ อ่ะ95กับ97นะคะ เน้น3ตัว เน้น3ตัว105 195 115แล้วก็125 197 107 117แล้วก็127เน้น ล่างมันชนกันที่4นะ เอ๊ะไม่ใช่ โทษทีนะคะ ล่างชนกันที่1นะคะ หลักหน่วย ล่างมันเด่นที่1นะคะ ส่วนบน เดี๋ยวแอดขอเช็คแป๊บนึง บนเด่นที่5กับ7นะคะ เลือกเอาเนาะ ใครจะเอาเลขไหนเนาะ เดี๋ยวเลขวิ่งนะคะ วิ่ง เห็นไหมคะ วิ่งนะคะ วิ่งบนล่าง แอดให้เลข1ก็แล้วกันนะคะงวดนี้ เพราะล่างมันเด่นหลักหน่วยมาก มันเด่นที่1นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะ แอดขอเขียนชื่อช่องแป๊บหนึ่งนะคะ เขียนตรง เห็นไหมคะ เห็นแล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข channel นะคะ ส่วนคนที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ